สวัสดีครับเด็กๆนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้การหาค่าไซน์นะครับ การหาค่าไซน์หาค่า cos ค่าแทนที่มุม 53 และมุม 37 องศานะครับ โดยเราต้องมาเทียบมุมสามเหลี่ยมก่อนนะครับ ฝั่งสั้น ฝั่งยาวแล้วก็ฝั่งทะแยงขึ้นไป นะครับ ฝั่งนี้คือ 3 หน่วยนะครับ ฝั่งนี้คือ 4 หน่วย เพราะนั้นถ้าจากสูตรพีทาโกรัส 3 4 นะครับ ถ้าจากพีทาโกรัสนะครับ ก็คือฝั่งนี้ก็จะกลายเป็น 5 นะครับ จากตัวนี้นะครับ จากตัวนี้ a กำลังสองเท่ากับ เอา c กับ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสอง บวก b กำลังสอง เพราะฉะนั้น c กำลังสองคือ 5 นะครับ 3กำลังสอง บวก 4กำลังสอง เพราะฉะนั้นฝั่งนี้คือ 9 ฝั่งนี้คือ 16 นะครับ ฝั่งนี้คือ 25 นะครับ เพราะฉะนั้น มันก็เลยได้สามเหลี่ยม 3 4 5 มา และสามเหลี่ยม 3 4 5 ตรงนี้นะครับ มุมที่เกิดขึ้นของ 2 มุมนี้นะครับ แน่นอนมุมตั้งฉากตัวนี้เป็น 90 นะครับ ก็จะเหลือที่ 2 มุมนะครับ ก็จะเหลือมุมแหลมกว่าตรงนี้ จะเป็น 37 นะครับ ส่วน อีกมุมหนึ่งก็จะเป็นมุม 53 องศา นี่คือมุมที่นักเรียนจะต้องมาเรียนรู้นะครับ จากตรีโกณมิตินะครับ ค่าของไซน์นะครับ ค่าของ cos แล้วก็รวมไปถึงค่าของแทน นะครับ ไซน์เวลานักเรียนท่องนะครับ ข้ามฉาก ข้าม ฉาก นะครับ ข้ามฉาก นะครับ cos คือ ชิดฉาก นะครับ แทนคือข้ามชิด นะครับ ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิด นะครับ เพราะนั้นเรามาดูก่อนเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าแบบไหนข้ามแบบไหนชิดแบบไหนมุมอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ตัวนี้กัน นะครับ โอเค เพราะนั้นเดี๋ยวจะ ทดสอบก่อนนะครับไซน์37นะครับ แล้วก็ ไซน์นะครับ53นะครับ ฝั่งนี้ก็ cos 37นะครับ แล้วก็ cos 53เดี๋ยวมาเรียนรู้ตัวนี้ก่อน ไซน์37นักเรียนดูมุม37ตรงนี้นะครับ ดูมุม37สมมติตัวนี้ไซน์37เราพิจารณาฝั่งนี้เนี่ยฝั่งลูกศรสีเขียว37ถ้าไซน์คือข้ามฉาก ข้ามของตัวนี้หมายถึงนี้นะครับเนี่ยหมายถึงนี้ข้ามเนี่ยตามลูกศร ข้าม ฉากก็คือตรงข้ามมุมฉากคือตัวนี้คือ5นะครับเพราะฉะนั้นไซน์37คือข้ามคือเลข3ส่วนด้วยฉากฉากคือเลข5เพราะฉะนั้นไซน์37คือ3ส่วน5ต่อไปไซน์53ไซน์53ให้ดูฝั่งนี้ครับเนี่ย ให้เราดูฝั่งนี้ ให้เราดูมุม53ไซน์เหมือนเดิมลูกเหมือนเดิมข้ามคือเลขตัวนี้แล้วนะคนละตัวนะครับเพราะว่าเรามุมเทียบตัวนี้คือ4นะครับ4ฉากบังเอิญว่าตัวเลขเดิมฉากคือ5เพราะนั้นไซน์37คือ3ส่วน5แล้วก็ไซน์53คือ4ส่วน5นะครับ นะครับ โอเค เพราะนั้นนี่คือส่วนค่าของไซน์นะครับส่วนค่าของไซน์ นะครับ ต่อไปมาดู cos 37เราดูมุม37เหมือนเดิมลูกศรสีม่วงตัวนี้เหมือนเดิม37แต่บังเอิญว่า cos 37คือชิดจากชิดคือตัวนี้ครับเนี่ยชิดคือตัวนี้ตัวที่ครูวงกลม ชิดกับมุมชิด4ฉากตัวเดิมคือเลข5ฉากคือ5นะครับ แล้วก็ cos 53 cos 53ดูฝั่งนี้ นะครับ ชิดฉากชิดคือไหนชิดคือมุมตัวนี้นะครับชิดคือมุมนี้3ฉากคือตัวเดิม5เพราะนั้น cos 37คือ4ส่วน5นะครับแล้วก็ cos 53คือ3ส่วน5นะครับตัวนี้คือสิ่งที่เรียนต้องจำนะครับเพื่อที่จะไปเรียนรู้ในเนื้อหาถัดไปนะครับเดี๋ยวพบกับคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ